ชาดก คือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระโคตมพุทธเจ้า คือสมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ เพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์ เรียกเรื่องในอดีตของพระองค์นี้ว่า ชาดก ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่า นิทานชาดก ปานียชาดก ชาดกว่าด้วย การทำบาปแล้วรังเกียจบาปที่ทำ ในสมัยหนึ่งคฤหัสถ์ผู้เป็นสหายกับชาวกรุงสาวัตถี ประมาณห้าร้อยคน ฟังพระธรรมเทศนาของพระตถาคตแล้ว เกิดความเลื่อมใส ตัดสินใจบรรพชาและอุปสมบทพร้อมกัน ทั้งห้าร้อยรูป ความสุขทางธรรมนั่นแหละ คือสิ่งที่เราปรารถนาหนทางพ้นทุกข์ อยู่ไม่ไกลจากเราแล้ว ครั้งนั้น ภิกษุทั้งห้าร้อยรูป พากันอยู่ภายในโกฏฐิสันถาคาร ถึงเวลาเที่ยงคืน ต่างก็วิตกกังวล ครั้นพระอานนท์ให้ภิกษุสงฆ์มาประชุมกัน โดยอาณัติของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระศาสดาประทับนั่งเหนืออาสนะที่จัดถวาย ทรงกระทำมิให้เป็นการเจาะจง ตรัสด้วยความสามารถเป็นพระราชดำรัส สงเคราะห์แก่ภิกษุทั้งปวง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลส เป็นของเล็กน้อยไม่มีเลย ธรรมดาว่าภิกษุต้องข่มกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วเสีย บัณฑิตครั้งก่อน เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติ ต่างก็ข่มกิเลสทั้งหลาย เสียได้บรรลุปัจเจกพุทธญาณ ดังนี้แล้วจึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี สหายของคนในบ้านน้อยตำบลหนึ่งในแคว้นกาสี พากันถือกระออมน้ำดื่ม ไปสู่ไร่ในป่า วางไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง จากนั้นพากันลงมือฟันต้นไม้น้อยใหญ่ เพื่อทำเป็นไร่นา ในเวลากระหายน้ำ ก็พากันมาดื่มน้ำ ในคนสองคนนั้น คนหนึ่งเมื่อมาดื่มน้ำ ก็ได้เก็บน้ำของตนไว้ แล้วดื่มน้ำจากกระออมของเพื่อนแทน วันนี้แดดร้อนนัก น้ำที่เอามาคงไม่พอดื่มกิน เก็บของเราไว้กินทีหลังดีกว่า ตอนเย็นออกจากป่าแล้ว ชายผู้นั้นยืนอาบน้ำแล้วก็นิ่งคิดสำรวจดูสิ่งที่ตัวเองได้กระทำไปในวันนี้ วันนี้เราได้ทำในสิ่งที่เป็นบาปไปนี่นา ช่างน่าเศร้าใจนัก เราได้ขโมยน้ำของเพื่อนดื่มกิน ตัณหานี้เมื่อเจริญคงโยนเราเข้าไปในอบายทั้งหลายเป็นแน่แท้ เราจักข่มกิเลสอันนี้เสียให้ได้ ชายตัดไม้กระทำการขโมยน้ำของเพื่อนดื่มนั้นให้เป็นอารมณ์ จึงเจริญวิปัสสนา ทำปัจเจกพุทธญาณให้บังเกิดได้แล้ว ยืนนึกถึงคุณที่ตนได้รับอยู่ ทำอะไรอยู่ล่ะสหาย อาบน้ำเสร็จหรือยัง กลับบ้านกันเถอะ แกไปเถิด ฉันไม่มีจิตคิดถึงบ้านเรือนอีกแล้ว เราเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว เอ้า ว่าไปนั่น อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายไม่เป็นอย่างท่านหรอก แล้วเจ้าคิดว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นเช่นไรเล่า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมีผมเพียงสององคุลี ครองผ้าน้ำย้อมฝาด พากันอยู่ณเงื้อมเขานันทมูลกะในป่าหิมพานต์ตอนเหนือโน่น ทันใดนั้นเอง เมื่อชายตัดไม้ผู้ละจากกาม ลูบศีรษะ เพศคฤหัสถ์ของเขาก็อันตรธานหายไป กลับกลายเป็นครองผ้าสองชั้น ที่ย้อมแล้ว คาดรัดประคตเช่นกับสายฟ้า มีจีวรเฉบียงบ่า มีสีทองดั่งแผ่นครั่ง ห่มเฉวียงบ่าไว้ข้างหนึ่ง มีผ้าบังสุกุลจีวรสีเมฆ พาดอยู่บนบ่าเบื้องขวา มีบาตรดินสีเหมือนแมลงภู่ คล้องอยู่ที่บ่าเบื้องซ้าย สถิตอยู่ในอากาศ ทรงแสดงธรรมแล้วเหาะไปยังเงื้อมเขานันทมูลกะทันที ในสมัยเดียวกันนั่นเอง ยังมีกระดุมพีคนหนึ่ง ในกาสิคาม นั่งอยู่ที่ตลาด เห็นชายผู้หนึ่งพาภริยาของตน เดินไปทำลายอินทรีย์เสีย กระดุมพีมองดูหญิงผู้เลอโฉมนั้น แล้วพูดกับตนเองว่า หญิงงามนางนั้นช่างน่าพิสมัยนัก รูปร่างอรชรอ้อนแอ้น หากเราได้มาครอบครอง ก็คงจะเป็นสุขยิ่งนัก ยังไม่ทันที่ความคิดของเขาจะเพ้อไปมากกว่านี้ เขาก็หวนคิดได้ มีใจสลดกับกามของตน แล้วเจริญวิปัสสนาบรรลุปัจเจกพุทธญาณ สถิตในอากาศ แสดงธรรมเหาะไปเงื้อมเขานันทมูลกะเช่นกัน เกือบไปแล้ว ความโลภนี่แหละ เมื่อมันเจริญ จะโยนเราเข้าไปในอบายทั้งหลาย ในครั้งนั้นเช่นเดียวกัน มีบุตรกับบิดาคู่หนึ่ง เป็นชาวกาสิคาม ได้เดินทางไปด้วยกันผ่านป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ในป่าแห่งนั้นมีพวกโจรป่าพากันซุ่มอยู่ที่ปากดง บิดาและบุตรนั้นรู้ว่าพวกโจรซุ่มอยู่ตรงนั้น จึงทำกติกากันไว้ ลูกเอ๋ย หากเราทั้งสองโชคร้าย โดนเจ้าโจรจับตัวไป เจ้าจงอย่าเรียกพ่อว่าพ่อนะ ถึงพ่อเองก็จะไม่เรียกเจ้าว่าลูกเช่นกัน เชื่อพ่อเถิด แล้วเจ้าจะปลอดภัย ขณะเดียวกันนั้น พวกโจรได้จับบิดากับบุตร ได้ยึดบุตรไว้ปล่อยบิดาไป จับพี่น้องสองคน ก็ได้ยึดเอาน้องชายเอาไว้ แล้วปล่อยพี่ชายไป จับอาจารย์กับอันเตวสิกะ ได้ยึดเอาอาจารย์ไว้ แล้วปล่อยอันเตวสิกะไป เจ้าจงฟังให้ดี เมื่อข้าปล่อยตัวไปแล้ว เจ้าจงไปหาทรัพย์มาให้กับข้า เพื่อแลกตัวไอ้พวกนี้ เมื่อสองพ่อลูกเดินทางมาได้สักระยะหนึ่ง พวกเขาก็ได้พบกับโจรกลุ่มนี้ ดังผู้เป็นพ่อได้คาดการไว้ พวกโจรเหล่านี้จับพ่อลูกคู่นี้ไว้ เจ้าสองคนเป็นอะไรกัน เปล่าเปล่าจ้า เราไม่ได้เป็นอะไรกัน แค่เดินทางมาในเส้นทางเดียวกันเท่านั้นเอง ท่านอย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะ กลุ่มโจรนั้นเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแต่อย่างใด จะจับตัวไว้ก็เปล่าประโยชน์ จึงปลดทรัพย์ที่ติดตัวพ่อลูกคู่นี้ไป แล้วจึงปล่อยทั้งสองออกไป เมื่อทั้งคู่ออกพ้นจากดง ไปยืนอาบน้ำอยู่ในเวลาเย็น บุตรชายชำระศีลของตน เห็นมุสาวาทนั้นก็คิดได้ วันนี้เราได้มุสาวาทเช่นนั้นไป บาปนี้เมื่อเจริญจะโยนเข้าไปในอบายทั้งหลายได้ เราจะข่มกิเลสนี้ให้ได้ ครั้งนั้น เขาได้เจริญวิปัสสนา ทำปัจเจกพุทธญาณให้เกิดขึ้น แล้วสถิตอยู่ในอากาศ เหาะสู่เงื้อมเขานันทมูลกะเช่นเดียวกัน เรื่องราวของการเกิดพระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้น ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีอีกผู้หนึ่ง เป็นนายอำเภอในกาสิคาม เขาบังคับไม่ให้คนฆ่าสัตว์ ด้วยเห็นโทษของการทำบาป ครั้นในเวลากระทำพลีกรรม มหาชนได้ประชุมกันแล้วกล่าวกับท่านนายอำเภอว่า เจ้านายขอรับ อนุญาตให้พวกเราฆ่าเนื้อและสุกรบ้างเถิด เราต้องทำเพื่อกระทำพลีกรรมแก่หมู่ยักษ์ การนี้เป็นการแห่งพลีกรรมนะขอรับท่าน เอาเถิด พวกท่านจงกระทำตามแบบอย่างที่กระทำมาในครั้งก่อนนั้น เราจะละกฎของเราทิ้งไป เมื่อนายอำเภอยกเลิกกฎการฆ่าสัตว์แล้ว ชาวบ้านต่างทำบาปกรรมกันอย่างมากมาย ฆ่าสัตว์กันอย่างไม่ละอายต่อบาป นายอำเภอมองเห็นปลาและเนื้อเป็นอันมาก ก่อให้เกิดความรำคาญใจ ช่างน่าเศร้ายิ่งนัก มนุษย์พวกนี้ทำกรรมได้อย่างไม่ละอาย นี่เป็นเพราะเราอนุญาตพวกเขาสินะ เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว นายอำเภอจึงยืนพิงช่องหน้าต่าง เจริญวิปัสสนา ทำปัจเจกพุทธญาณให้เกิดขึ้น แล้วสถิตในอากาศ จากนั้นแสดงธรรมเหาะไปเงื้อมเขานันทมูลกะทันที ยังอีกผู้หนึ่ง เป็นนายอำเภอเช่นกัน อาศัยอยู่ในแคว้นกาสิกะเหมือนกัน เขาผู้นี้ห้ามการซื้อขายน้ำเมาไว้อย่างกวดขัน สร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวบ้านยิ่งนัก ท่านนายอำเภอ ท่านจะออกกฎเช่นนี้ได้อย่างไร เวลานี้เป็นเวลาสุราฉัน พวกเราต่างดื่มสุราในงานมหรสพนี่อย่างสนุกสนาน ในเวลานี้ท่านมาห้ามให้พวกเราไม่ดื่มสุรากัน แล้วมหรสพจะเป็นมหรสพได้อย่างไร หากเป็นเช่นนั้น พวกท่านก็ทำดังที่เคยทำกันเถอะ กฎใดๆที่เราห้ามไว้ก็จงลืมเสีย ครั้งนั้นพวกมนุษย์พากันกระทำการมหรสพ ดื่มสุรายาเมา แล้วทะเลาะกันจนมือเท้าแตกหัก ศีรษะแตก หูฉีกขาด ถูกจองจำด้วยสินไหมเป็นอันมาก นายอำเภอเห็นคนพวกนั้นแล้ว คิดว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น เป็นเพราะตนเองยกเลิกกฎห้ามดื่มสุรา เขาทำความรำคาญใจด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ยืนพิงช่องหน้าต่างอยู่ เจริญวิปัสสนา บรรลุปัจเจกพุทธญาณ เหาะไปในอากาศ แสดงธรรมแล้วเหาะไปยังเงื้อมเขานันทมูลกะเช่นเดียวกัน พวกท่านจงอย่าเป็นผู้ประมาท สุรานั้นเล่าสร้างหายนะให้กับพวกท่านได้ จำเนินการนานมา พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ต่างเหาะมาลงที่ประตูกรุงพาราณสี เพื่อภิกขาจารล้วนนุ่งห่มผ้าเรียบร้อย เที่ยวโปรดสัตว์ ด้วยอิริยาบถมีการก้าวไปข้างหน้า อันน่าเลื่อมใสจนไปถึงประตูวัง ครั้งนั้น พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงทอดพระเนตรเห็นพระคุณเจ้าเหล่านั้น ทรงมีจิตเลื่อมใส จึงให้อำมาตย์นิมนต์ให้เข้าไปสู่นิเวศ ท่านจงไปนิมนต์พระคุณเจ้าเหล่านั้นมาที่พระราชวังของเราเถิด เรากระหาย ใคร่อยากฟังเทศนาธรรมจากพระคุณเจ้าเหล่านั้นยิ่งนัก พระเจ้าพาราณสีทำการต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้า ด้วยการล้างเท้า ทาด้วยน้ำมันหอมอังคาส ด้วยขาทนียะ และโภชนียะอันประณีต ประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่ง พระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย การบรรพชาในปฐมวัยของพระคุณเจ้าทั้งหลาย ดูช่างงดงามยิ่งนัก เมื่อจะบรรพชาในวัยนี้ พระคุณเจ้าทั้งหลายต่างเห็นโทษในกามอย่างไรกันบ้าง อะไรเป็นอารมณ์ของพระคุณเจ้าเล่า พระคุณเจ้ารูปแรกได้เริ่มเล่าเรื่องราว อาตมาภาพเป็นมิตรของชายผู้หนึ่ง ได้ดื่มน้ำของมิตรที่เขามิได้ให้ เพราะเหตุนั้น ภายหลังอาตมาภาพจึงรังเกียจว่าเราทำบาปนั้นไว้แล้ว อย่าได้กระทำบาปต่อไปอีกเลย เพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวช ความพอใจบังเกิดขึ้นแก่อาตมาภาพ เพราะเห็นภรรยาของผู้อื่น เพราะเหตุนั้น ภายหลังอาตมาภาพจึงเรียกว่าเราทำบาปนั้นไว้แล้ว อย่าได้กระทำบาปนั้นต่อไปอีกเลย เพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวช ขอถวายพระพรมหาบพิตร โจรทั้งหลายจับโยมบิดาของอาตมาภาพไว้ในป่า อาตมาภาพถูกโจรเหล่านั้นถาม ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าได้แกล้งพูดถึงโยมบิดานั้นเป็นอย่างอื่น เพราะเหตุนั้น ภายหลังอาตมาภาพจึงรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้ว อย่าได้ทำบาปนั้นต่อไปอีกเลย เพราะเหตุนั้น อาตมาภาพจึงออกบวช เมื่อพลีกรรมชื่อว่าโสมยาคะปรากฏแล้วมนุษย์ทั้งหลาย ก็พากันกระทำปาณาติบาต อาตมาภาพได้อนุญาตให้แก่พวกเขา เพราะเหตุนั้น ภายหลังอาตมาภาพจึงรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้ว อย่าได้ทำบาปนั้นต่อไปอีกเลย เพราะเหตุนั้น อาตมาภาพจึงได้ออกบวช ในกาลก่อน ชนทั้งหลายในหมู่บ้านของอาตมาภาพ สำคัญสุราและเมรัยว่าเป็นน้ำหวาน จึงได้พากันดื่มน้ำเมา เมื่อความหายนะแก่ชนเป็นอันมาก อาตมาภาพจึงยอมอนุญาตให้พวกเขา เพราะเหตุนั้น ภายหลังอาตมาภาพจึงได้รังเกียจว่า เราได้ทำบาปนั้นไว้แล้ว อย่าได้ทำบาปนั้นต่อไปอีกเลย เพราะเหตุนั้น อาตมาภาพจึงได้ออกบวช ฝ่ายพระเจ้าพาราณสี ทรงสดับคำพยากรณ์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ละองค์ แล้วได้ทรงสดุดีพระคุณเจ้าเหล่านั้น พระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย บรรพชานี้เหมาะแก่พระคุณเจ้าทั้งหลายทีเดียว พระเจ้าพาราณสีทรงสดับพระธรรมเทศนาของพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น ก็ทรงมีจิตเลื่อมใส ทรงถวายผ้าจีวรและเภสัช ทรงส่งพระปัจเจกพุทธเจ้าไปแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น กระทำอนุโมทนาแก่พระองค์ แล้วพากันไปจากเมืองพาราณสี ตั้งแต่นั้นมา พระเจ้าพาราณสีทรงเบื่อหน่าย ไม่ยินดีในวัตถุกามทั้งหลาย แม้จะมีพระกระยาหารอันมีรสเลิศดังที่เคยโปรด หรือความงดงามของอิสตรี ดังที่พระองค์เคยมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้หรือทอดพระเนตร บัดนี้สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ ให้พระองค์ทรงมีจิตเบื่อหน่าย พระองค์ไม่ทรงเกษมหรือพระเจ้าค่ะ มีสิ่งใดขัดพระทัยพระองค์หรือ เราเบื่อหน่ายสิ่งนี้แล้ว เราอยากอยู่คนเดียวอย่างสงบ พระเจ้าพาราณสีเสด็จเข้าห้องอันทรงสิริ ประทับนั่งกระทำกสิณบริกรรม พิงข้างฝาอันมีสีขาว ทรงทำฌานให้บังเกิดขึ้นแล้ว พระองค์ทรงบรรลุฌาน แล้วก็ทรงติเตียนกามทั้งหลาย น่าสังเวชแท้ ล้อมรอบตัวเรา มีกามเป็นอันมาก มีกลิ่นเหม็น มีเสี้ยนหนามมาก เราซ้องเสพกันอยู่เราไม่ได้รับความสุขเช่นนั้น ทางด้านฝ่ายพระอัครมเหสีของพระองค์นั้น เมื่อทรงเห็นว่าพระเจ้าพาราณสีมีท่าทีเบื่อหน่าย ไม่โปรดนางเหมือนเช่นแต่ก่อน นางจึงคอยตามสังเกตถึงพฤติกรรมของพระองค์ ตั้งแต่เสด็จพี่ได้ทรงสดับธรรมกถาจากพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายแล้ว นับแต่ครั้งนั้นก็ทรงมีท่าทางเบื่อหน่าย มิได้ตรัสกับเราดังแต่ก่อนเลย ดีละ เราต้องคอยสังเกตเสด็จพี่ เผื่อมีสิ่งใดที่เราพอจะแก้ไขให้เสด็จพี่กลับมาเป็นดังเดิมได้ ครั้งนั้น อัครมเหสีได้เสด็จเข้าพระตำหนักอันทรงสิริประทับยืนที่พระทวารทรงสดับพระอุทานของพระราชา ผู้กำลังทรงตำหนิกามทั้งหลาย ก็ทรงวิตกเกรงว่าพระเจ้าพาราณสีจะไม่โปรดพระนางเหมือนแต่ก่อน จึงรีบเสด็จเข้าไปหา ข้าแต่พระองค์ พระองค์ทรงติเตียนกามความสุขที่เช่นกับกามสุขไม่มีละ หรือกามทั้งหลายมีรสอร่อยมาก สุขอื่นยิ่งกว่าไปกว่ากามไม่มีแล้ว ชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลาย ชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงสวรรค์นะเพคะ พระองค์ทรงลืมความสุขที่เคยมีกับหม่อมฉันแล้วหรืออย่างไร พระเจ้าพาราณสี เมื่อทรงได้สดับพระสวนีเหล่านั้นแล้ว ก็ทรงติเตียน น่าสังเวชยิ่งนัก เจ้าพูดอะไร ขึ้นชื่อว่าความสุขในกามทั้งหลาย มีที่ไหนกันเล่า เพราะกามเหล่านี้เป็นวิปริณามทุกข์ทั้งนั้นแหละ กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย ทุกข์อื่นยิ่งไปกว่ากามไม่มี ชนใดเล่าซ่องเสพกามทั้งหลาย ชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก เหมือนดาบที่ลับคมดีแล้วเชือด เหมือนกระบี่ที่ลับคมดีแล้วแทง เหมือนหอกที่พุ่งไปปักอก กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งไปกว่านั้น หลุมถ่านเพลิงลุกขึ้นโพลงแล้ว ลึกกว่าชั่วบุรุษ ถ่านที่เผาร้อนอยู่ตลอดวัน กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งไปกว่านั้น เหมือนยาพิษชนิดร้ายแรง น้ำมันที่เดือดพล่าน ทองแดงที่กำลังละลายขว้างกามทั้งหลาย เป็นทุกข์ยิ่งไปกว่า พระเจ้าพาราณสีทรงแสดงธรรมแก่พระเทวี แล้วได้ทรงให้พวกอำมาตย์ประชุมกัน แล้วสละราชสมบัติทั้งหมดให้กับอำมาตย์ทั้งหลายดูแลต่อ แล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จลุกขึ้นไปประทับในอากาศ ประทานพระโอวาท เสด็จไปสู่ป่าหิมพานต์ตอนเหนือทางอากาศ ทรงให้สร้างอาสมในประเทศที่น่ารื่นรมย์ ผนวชเป็นฤาษี ในที่สุดพระชนมายุได้เสด็จไปสู่พรหมโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสที่เป็นของเล็กน้อยไม่มีเลย ถึงจะมีประมาณน้อย บัณฑิตทั้งหลายก็พากันข่มเสียได้ทั้งนั้น ดังนี้แล้วจึงทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย เมื่อจบสัจจะ ภิกษุทั้งห้าร้อยรูป ดำรงอยู่ในพระอรหัตผล พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายในครั้งนั้น ปรินิพพานแล้ว เทวีได้กลับมาเป็นมารดาพระราหุล พระเจ้าพาราณสี เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า